สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกิจ collab นะครับผมระหว่าง Ragnarok M Eternal Love กับตัว Danmachi นะครับหรือว่าถ้าเป็นชื่อไทยของอนิเมะนี้นะครับผมนั่นก็คือมันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจี้ยนนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับอ่ะก่อนอื่นเลยนี่เดี๋ยวเราโชว์ก่อนเลยนะครับผมนี่ตอนนี้นะครับผมกิจ collab เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สองสาม อย่างนะครับผมอย่างแรกเลยก็คืออาชีพใหม่นะครับผมอาชีพใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะมี สอง อาชีพด้วยกันนะครับผมเป็นอาชีพฮีโร่นะครับก็คือตัว Bell Cranel นะฮะกับอีกอาชีพหนึ่งนะครับผมก็คือ Ais Wallenstein นะครับผมซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นฮีโร่ให้เราสามารถเปลี่ยนอาชีพไปได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมโฟกัสที่ Bell Cranel ก่อนละกันเพราะว่าผมได้ลองเล่นแล้วนะฮะ สำหรับ skill นะครับผมเริ่มกันที่ skill แรกกันก่อนนะครับ Hestia Knight นะครับผม Hestia Knight เนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถตาม stat ของเรานะครับทุกๆสิบ strength จะเพิ่มดูดเลือด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกๆหนึ่ง AGI นะครับจะเพิ่มความเสียหาย auto attack นะครับทุกๆสิบวิจะเพิ่มฟื้นฟู ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทุกๆหนึ่ง INT นะครับผมจะมี Ignore M Def แล้วก็ทุกๆ Dex นะครับผมจะเป็น Damage Increase กับ Pen นะครับผมแล้วก็ทุกๆ Luck นะครับจะเป็นโอกาสคิเวทนะครับผมซึ่งแต่ละ skill ซึ่งแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะมีความสามารถต่างกันด้วยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเมื่อคุณอัพเป็นเลเวลสี่ได้นะครับผมมันจะมีให้คุณเลือกสองคุณสมบัตินะครับเช่นคุณอยากให้ตี auto attack มันแรงขึ้นใช่ไหมคุณก็ติ๊กเป็น AGI แล้วก็เพิ่มกับ INT นะครับผมจะได้เจาะ M Def มากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือเลเวลสี่เนี่ย คุณจะมีให้ติ๊กนะครับผมแล้วก็ได้ความแรงตรงนั้นนะสองเท่านะครับดีมากเลยนะฮะ ส่วนเลเวลเจ็ดเนี่ยก็จะทำให้คุณตีเร็วขึ้นอย่างมากนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็ควรจะทำให้มันได้ใส่ rune ให้มันครบนะครับผมให้มันเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับต่อมา skill ที่สองนะครับผมก็คือ Realist Phrase นะครับผมอันนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ skill buff นะครับผมก็คือเมื่อคุณโจมตีนะฮะแบบนี้นะครับผมเอาไปตีปุ๊บ เห็นปะ มันจะมี stack เพิ่มขึ้นนะครับผมไอ้ตรงนี้เห็นปะจาก ยี่สิบเก้า สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า นะครับผมขึ้นไปสุดที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับผม ทุกๆหนึ่ง stack นะครับคุณจะได้ crit damage หนึ่งหน่วยนะครับผม crit rate หนึ่งหน่วยแล้วก็ได้ตัว เอ พี ดี เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ซึ่ง skill นี้สูงสุดที่ max ร้อยนะครับผมก็คือทำให้เราตีเร็ว cri damage สูงนะครับผม cri rate สูงนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามีไอในปาร์ตี้เนี่ยจะได้ความเร็วเป็น สอง เท่าด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น skill จำเป็นที่เราต้องอัพเลยก็คือหลักๆแล้วเนี่ยตัวเบลเนี่ยมันเป็นสาย เอ เอ ก็คือตีธรรมดาแล้วก็มี auto spell นะครับผมซึ่ง auto spell เนี่ยมาจาก skill นี้ นี่เลยครับผม Firebolt นะครับผมทุก ห้า ครั้งการโจมตี normal เนี่ยจะได้ หนึ่ง ชาร์จสูงสุด ห้า ชาร์จนะครับผม และเมื่อครบ ห้า ชาร์จนะครับผมมันจะทำ damage โดยเอา Attack กับ M Attack รวมกันคูณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น skill auto spell อันนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมนี่ตีปุ๊บ นะตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็ยิง fireball ออกไปเองนะครับผมแบบนี้นะฮะนะ ตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ fireball ออก fireball ออกนะครับผมคือตอนนี้มันเป็นสายตี cri ที่ auto spell เวทได้นะครับผมเรียกได้ว่า damage ผสมผสานมากนะฮะส่วน skill เจตจำนงไม่ย่อท้อเนี่ยอันนี้มันต้องทำ stat นะครับผมทำ stat ให้มากกว่า สามร้อยนะครับอย่างเช่นทำ luck มากกว่า สามร้อย ได้เนี่ยคุณจะได้ spell cri damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คืออันเนี้ย มันต้องมี stat ถึงก่อนมันถึงจะใช้ความสามารถได้นะครับผมส่วน passive ที่น่าสนใจนะครับผม ก็จะมีอันนี้นะครับหลบหลีกอย่างว่องไวก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะหลบความเสียหายได้นะครับแล้วก็ฝั่งขวามือนะครับผมฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ skill เวทเลยนะครับผมซิมโฟนีแห่งไฟและลมนะครับ ก็ทำ damage ใส่ศัตรูนั่นแหละนะครับ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้ามีไออยู่ในปาร์ตี้นะครับผมคุณจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ลองให้ดูนะฮะ แบบนี้เลย กดปุ๊บปั๊บ มาซิมโฟนีแห่งไฟและลมนะครับผมมันเป็น skill หมู่นะครับผม skill หมู่ที่วงค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ skill passive อีกอันหนึ่งที่ดีนะครับผมก็คือผลการ cri เวทมนต์ของเบลเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ cri damage ที่สร้างความเสียหายเวทมนต์ได้อีกนะครับผมแล้วก็เมื่อโจมตีธรรมดาและติด cri เนี่ยจะได้ damage เวทมนต์เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม M Attack คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ คือเรียกง่ายว่าทุกอย่างอ่ะอวยเพื่อให้เราตีเร็วและเวทออกตลอดเวลานะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม เขามี skill หนึ่งที่ทำให้คุณแปลงร่างได้นะครับผมก็คืออาโกนอสนะครับผมเมื่อคุณแปลงร่างนะครับผมคุณจะตีเร็วขึ้นอย่างมากแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นมากด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูอันนี้ skill อาโกนอสปุ๊บ อ่าอยู่ในสถานะอาโกนอสปุ๊บกดปั๊บพออยู่ในสถานะอาโกนอสนะผมตัวจะเป็นสีขาวๆแบบนี้แล้วมันจะคริรัวๆเลยนะครับผมและที่สำคัญวิ่งเร็วด้วยนะครับผม คุณดูวิ่งเร็วอย่างนี้แบบสี่คูณร้อยไปเลยนะฮะ เอออย่างโหดนะครับผมและ cooldown ไวด้วยนะครับผมปุ๊บเห็นไหม อ่ะอันนี้คือ skill คร่าวๆของเบลนะครับผม stat ที่เขานิยมกันเนี่ยก็จะเป็น AGI INT นะครับผมแล้วก็ Luck นะครับผมเพราะว่าเราต้องตีเร็วนะครับผมตัว INT เนี่ยอัพเพื่ออันนี้ครับผมก็คือได้เจาะเวทนะครับผมส่วน Luck เนี่ยก็เพิ่ม cri นะครับผมแล้วก็โอกาส cri เวทเข้าไปนะครับผมสำหรับของสวมใส่นะครับผมก็แนะนำประมาณนี้เลยนะครับผมหลักๆเนี่ย ออฟเป็นพวกพลังโจมตีเวทนะครับ M Attack อะไรพวกนี้นะครับผมเพื่อให้เราโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ วิธีการได้สองอาชีพนี้มานะครับผมก็คือกด Danmachi นะครับผมกดเข้าร่วมนะครับผมแล้วก็กดช่องทางได้รับนะครับผมมีวิธีอยู่สองอันหนึ่งคือไปที่ตู้กาชา Auto World นะครับผมอันนี้นะฮะ กดลองดูนะครับผมสุ่มกาชาโดยใช้เหรียญแมวสิบครั้งนะครับผมคุณจะได้กล่องเปลี่ยนอาชีพมาก็คือกล่องปลดล็อกอาชีพนะครับ โดยจะมีสองอาชีพก็คือ Bell Cranel กับ Ais Wallenstein นะครับผมส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือการเติมเงินนั่นเองนะครับผมอันนี้เลย เติมเงิน สี่สิบเก้า ยู เอส นะครับผมคุณก็จะได้รับกล่องเปลี่ยนอาชีพเหมือนกันนะครับของผมเนี่ยใช้วิธีเติมเงินก็คืออันนี้เติมเก็บไว้เฉยๆไงไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรไงนะครับผมซึ่งถ้าคุณอยากได้สองตัวเลยนะครับผมเอาไว้แบบไปปั้นทีหลังอะไรอย่างเงี้ยก็เติมเงินมาก่อนเลยครับผม สี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ไปอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมก็คือไปกดตู้กาชาอีกสิบทีแบบนี้นะครับผมกดเนี่ยเหรียญแมวเนี่ยสิบครั้งนะครับผมก็จะได้ตัวปลดล็อกอาชีพมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันอ่ะกดปั๊บปึ๊บ โอเค นี่นะครับผม ชึบเราจะได้กล่องแล้วนะครับผมกล่องเนี่ยก็อยู่ในจดหมายใช่ไหมเราก็กดรับมานะครับผมนี่ กล่องปลดล็อกเนี่ยหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็คือเลือกเอาเลยว่าคุณจะปลดล็อกอาชีพไหนนะครับผมของผมมาปลดล็อก เบลไปแล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ต้องปลดล็อกไอนะครับผมอันนี้ก็เก็บไว้เผื่อว่างๆมาปั้นตัวต่อนะครับผมแบบนี้เลยกดใช้งานฟึบ เห็นปะ พอกดใช้งานเนี่ยคุณจะได้วิกผมของน้องไอมาด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็ได้ดาบดาบของไอนะครับผมเนี่ยแบบนี้นะฮะ โอเคอ่ะแล้วก็อาชีพเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Ais Wallenstein นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับก่อนสำหรับ Bell Cranel นะครับผม Bell Cranel เนี่ยจะมาจากอาชีพสาย assassin นะครับผมหลักๆเนี่ยก็คือวิธีการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยก็คือให้คุณเล่นจนถึงคลาสสองนะครับผมอาชีพไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็มาปลดล็อกนะครับ คุณก็จะสามารถเล่น Bell Cranel ได้นะครับส่วนไอนะครับผมก็มาจากสาย Swordsman นะครับผมก็เหมือนกันนะครับ เล่นอาชีพไหนมาก็ได้จนถึงคลาสสองนะครับผมแล้วคุณก็มาปลดล็อกได้นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับก่อนนะครับผมปึ๊บ โอเคอ่ะใส่กลับเข้ามาทุกอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่ากิจ collab เนี่ยมีอะไรบ้างนอกจากสองอาชีพใหม่นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือตู้กาชานะครับผมตู้กาชาเนี่ยก็จะเป็นชุดแฟชั่นนะครับก็จะมีชุดของ Bell Cranel นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยลอกมาจากในเมะเป๊ะๆนะครับผม แล้วก็มีชุดของเฮสเทียนะครับผมก็มาเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นชุดของไอนะครับผมแล้วก็อันนี้ของผมเปิดแล้วได้มานะครับผมชุดของเฟรย่านั่นเองนะครับผมมาพร้อมวิกผมด้วยนะฮะ นี่ เห็นปะเราก็มีวิกผมของเฮสเทียวิกผมเฟย่านะครับผม มีตุ๊กตานะครับผมตุ๊กตาของเฮสเทียนะครับกระเป๋าของไอนะครับผมเอ้ยอันนี้น่ารักอยู่นะครับ แล้วก็มีตุ๊กตาเฟย่าอีกอันนึงแล้วก็สัตว์ขี่นะครับผมนี่นะครับโคตรเท่นะครับผมมิโนทอเวทนะฮะอย่างเท่นะครับผม เออใครที่เป็นสายอนิเมะนะครับผมก็อย่าลืมมาสุ่มกาชากันได้นะครับแล้วก็นอกจากตู้กาชาแฟชั่นแล้วนะครับผมยังมีร้านค้าอัญมณีด้วยนะครับผมคุณสามารถเก็บสะสมอัญมณีนะครับผมจากกิจกรรมเนี่ยเอามาแลกของได้นะครับ ก็จะมีการ์ด Bell Cranel นะครับผม luck บวกสิบห้านะครับใส่เครื่องประดับส่วนหัวนะครับผมทุกๆหนึ่งอัปเกรดได้ luck บวกสามนะครับเมื่อโจมตีทางเวทมนต์มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ critical เวทมนต์บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือการ์ดโคตรอวยตัวเองอะนะครับ ทุกๆหก luck เพิ่ม damage เสียหายทางเวทมนต์นะครับผมแล้วก็ถ้าเอาไปฝากคู่มือนะครับผมทุกๆสอง damage นะครับ แล้วก็ถ้าไปฝากคู่มือนะครับทุกๆ สองเปอร์เซ็นต์ ของ crit damage เนี่ยเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง crit damage เวทด้วยนะครับ อ่าแล้วก็การ์ดของ I นะครับผมการ์ดของ I เนี่ยเป็นเพิ่ม Final Damage นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจาก Move Speed ร้อยนะครับผมทุกการเพิ่มขึ้นของ Move Speed สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเพิ่ม Final Damage ด้วยนะฮะอ่าแล้วก็ถ้าใครสุ่มกาชาไม่ได้นะครับคุณสามารถเอามาแลกมิโนทอร์ได้ตรงนี้ด้วยนะครับอ่าเผื่อใครสุ่มแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาเศษเนี่ยมาย่อยเป็นตัวเม็ดม่วงๆได้นะฮะนอกจากตู้กาชาแล้วนะครับยังมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะครับก็คือกดที่ Hotspot นะครับผมกดที่ Event Puzzle นะครับผม มันจะมี Puzzle ของ Danmachi นะครับผมที่เป็น quest นะครับเมื่อคุณทำ quest เนี่ยคุณจะได้ตัวนี้นะครับผม กล่องของขวัญดาวขอพรนะครับผมก็จะมีพวก shard นะครับผมมีเหรียญ Mora Coin นะครับผมแล้วก็จะมีพวก rune นะครับผม มี rune ให้ด้วยนะฮะ อ่าซึ่งสามารถทำ quest กันได้เลยนะครับผมผมเนี่ยทำไปจนจะหมดแล้วเนี่ยนะครับในการทำ quest เนี่ยก็จะไม่ยากมากนะครับผมทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับได้เหรียญเอามาสุ่มตู้กาชาเล่นด้วยนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมทำได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรม อาร์ เอ็ม Collab กับ Danmachi นะครับผมก็ใครที่ชอบอนิเมะอันนี้นะครับผมก็ไม่ควรพลาดนะครับผมมาเก็บสะสมตัวไว้ก่อนก็ได้นะครับผมว่างๆค่อยไปนั่งเก็บเลเวลกันต่อนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ